โอเคครับ ก็ กลับมาพบกันนะครับในช่องของพูดจาภาษานักขายนะครับนะกับรายการ Breakthrough Sales Team นะครับติดปีกให้กับทีมขายนะครับกับผมบอลลี่นะครับก็สำหรับใน ตอนนี้เนาะก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการจ้างเซลล์นะครับการจ้างเซลล์เนื่องจากว่าใน EP ก่อนเนี่ยมีการพูดคุยกันไปแล้วในเรื่องของการที่วันนี้เราจะขยายธุรกิจนะครับเราก็จะมีการ จ้างทีมขายเข้ามานะครับแล้วก็เคยเกริ่นไปแล้วว่าเวลาที่เราจ้างทีมขายเข้ามาเนี่ยเราจะต้องมีการตั้งเป้าในแต่ละส่วนเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จ้างทีมเข้ามาให้เหมาะกับเรื่องของการขายหรือช่องทางการตลาดที่เรากำลังจะต้องการจะไปนะครับหรือว่าการจ้างทีมเข้ามาเนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์กับเรื่องของ เป้าแล้วก็ในเรื่องของบัตเจตนะครับในเรื่องของงบประมาณนะครับเพราะงั้นเนี่ยในส่วนของตอนนี้นะครับก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการที่ว่าถ้าวันนี้เราจ้างเซลล์เข้ามา1คนนะครับจ้างเซลล์1คนแล้วเราจะต้องมีการ เตรียมค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการจ้างเซลล์นะครับเพราะว่า อย่างล่าสุดก็มีเข้าไป consult ให้กับ1ธุรกิจที่ยังไม่เคยมีเซลล์เลยนะครับยังไม่เคยมีเซลล์เลยแล้วก็มีสินค้าอยู่อยากจะขยายตลาดออกไปนะครับสิ่งที่ ผู้บริหารก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่า เขาจ้างเซลล์เข้ามา1คนเนี่ยเขาต้องเตรียมค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับทีนี้หน้าที่ผมเองก็คือผมก็ต้องพาเขานั่งคำนวณละนะครับพามานั่งคำนวณกันทีละข้อทีละข้อทีละอย่างเลยนะครับว่าเอ๊ะวันนี้ถ้าเราจะจ้างเซลล์1คนถ้าพูดตรงแบบตรงไปตรงมาเนาะสำหรับบริษัทแล้วเนี่ยจ้างคนมาเนี่ยให้คุ้มค่า1คนเนี่ยก็จะต้องมีการคำนวณในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าก็คือรายได้ที่มันจะวิ่งเข้ามากับในส่วนที่มันจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่เรายังไงก็ต้องจ่ายออกไปนะครับแล้วที่สำคัญมากๆครับสำหรับหลายๆธุรกิจเนาะก็คือ ระยะเวลาในการขายเนี่ยมันไม่ได้เร็วหมายความว่าอะไรเช่นมันไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นลักษณะของการมีคนทักFacebook Page เข้าไปยิง ad เอานะยิง ad Facebook ออกไปมีคนทักเข้ามาแล้วฝ่ายขายก็ปิดการขายได้เลยนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับยิง ad ปุ๊บขายปั๊บเก็บตังค์ได้เลยอย่างนี้เป็นต้นแต่ในบางธุรกิจก็อาจจะเจอว่าจะต้องมีระยะเวลาในการขายนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นหลายองค์กรที่ขายของที่เรียกว่า เป็นของชิ้นใหญ่หรือว่าบางที่บอกว่าเป็นงานโปรเจกต์หรือเป็นสินค้าที่ใช้การพิจารณานานเนื่องจากว่าไม่ได้ซื้อกันบ่อยๆพอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็จะมีเรื่องของการที่ต้องรอคอยลูกค้าในการตัดสินใจไอ้จังหวะนี้แหละครับคือลูกค้าเนี่ยเขารอคอยแต่บริษัทเราบางครั้งนะธุรกิจเราเองเนี่ยเราก็ไม่อยากรอถูกไหมเราก็รอไม่ได้อะเงินมันต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานจ่ายเงินเดือนตัวเองอะไรกันเต็มไปหมดเลยฟิกคอร์สที่มันมีเกิดขึ้นเนาะสำหรับฝ่ายขายเองก็เช่นกันนะครับเราก็จะมีในเรื่องของฟิกคอร์สหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโดยเฉพาะถ้าวันนี้เรามีการจ้างฝ่ายขายเข้ามาแล้วนะครับเนาะเพราะงั้นเรายังไงก็ต้องมีต้นทุนเกิดละนะครับเพราะงั้นเดี๋ยว สำหรับในตอนนี้เนาะจะลองมา แนะนำในเรื่องของค่าใช้จ่ายละกันว่าเอ๊ะเวลาที่จ้างเซลล์มาหนึ่งคนจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเพื่อที่ว่า ถ้าธุรกิจไหนที่มีระยะเวลาในการรอคอยในการซื้อกันเนี่ยค่อนข้างนานหรือลูกค้ากว่าจะตัดสินใจเนี่ยมันช้าหน่อยเนี่ยจะได้เอาไปคำนวณถูกว่ากว่าเราจะได้เงินก้อนแรกที่เป็นออเดอร์จากฝ่ายขายเราเนี่ยเราต้องจ่ายให้ฝ่ายขายไปแล้วกี่บาทนะครับแล้วจะได้มานั่งตาตาดูเนาะว่าเฮ้ยเราไหวไหมมันคุ้มไหม มันโอเคไหมคือบางอย่างผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเนาะ คือปลายทางเนี่ยมันมีโอกาสที่โอเคแหละถ้าฝ่ายขายสามารถทำเป้าได้นะครับเพียงแต่ว่ากว่าที่ จะได้ออเดอร์แรกเข้ามากว่าจะได้ PO จากลูกค้าเจ้าแรกมาเนี่ยมันก็ต้องรอกันนะบางที่รอกัน2เดือน3เดือนบางที่รอกัน6เดือนทีเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ใจผู้บริหารแล้วนะ มันอยู่ที่ใจของเจ้าของกิจการแล้วว่าแบบมันรอไหวไหมอ่ะเพื่อที่แบบว่าโอ้เราต้องจ่ายไปขนาดนี้ก่อนเลยไหมนะครับเนาะเพราะงั้นเดี๋ยวใน EP นี้เนาะก็จะมา ลองให้เห็นเป็นส่วนๆก่อนนะครับก็คือวันนี้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายฝ่ายขายผมแยกว่าเป็นฝั่งใหญ่ๆอยู่2ฝั่งแล้วกันฝั่งใหญ่ๆ2ฝั่งฝั่งแรกเนี่ยเราเรียกว่าฝั่งที่เรียกว่าเป็น fixed cost เนาะ fixed cost หมายความว่า ต่อให้ขายได้หรือขายไม่ได้เราก็ต้องจ่ายออกไปอยู่ดีนะครับจ่ายออกไปอยู่ดีอันนี้คือเรียกว่ายังไงก็ต้องเสียแน่นอนและก็บางอย่างก็อาจจะเสียมากเสียน้อยเดี๋ยวจะมีไส้ในของมันเล็กน้อยนะแต่ยังไงก็ต้องจ่ายอยู่ดีครับในการจ้างฝ่ายขายเข้ามากับอันที่2เนาะก็คือในส่วนของ variable cost หรือใช้คำว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อ ฝ่ายขายเนี่ยเริ่มมีการขายได้แล้วนะครับฝ่ายขายเริ่มมีการขายได้แล้วทีเนี้ยเวลาที่เราบริหารฝ่ายขายเนี่ยมันจะมีเลข2เลขเนี่ยวิ่งอยู่ด้วยกันนะครับวิ่งอยู่ด้วยกันสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนที่เป็นผู้บริหารหลายๆคนเนี่ยอยากให้มันเกิดขึ้นก็คืออยากให้ไอ้เลขที่เป็น variable cost เนี่ยมันวิ่งด้วยนะครับรายที่ fixed cost มันวิ่งแต่ไอ้ variable cost เนี่ยมันไม่วิ่งนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าขายไม่ได้ไงเนาะหรือว่าก็อาจจะขายได้ไม่ได้ตามเป้าไม่ได้ตามที่ตกลงคุยกันคือบางคนได้จ่ายนะแต่มันจ่ายน้อยไปหน่อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะเพราะงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูก่อนแต่ส่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะยังไงก็โดนแน่นอนนะครับตั้งแต่แรกเริ่มที่จ้างเขาเข้ามาเลยก็คือส่วนนี้เนาะส่วนของ fixed cost นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแตะในส่วนของ fixed cost ก่อนนะครับว่า มันมีอะไรบ้างที่ยังไงก็โดนแน่นอนนะครับก็คือก้อนที่1เลยนะครับก้อนที่1เลยเนี่ยก็คือชัดเจนเนาะจ้างพนักงานเข้ามาก็ต้องมีการจ่ายเงินเดือน นะครับมีการจ่ายเงินเดือนนะก็คือ monthly salary นะครับทุกอย่างที่เราตกลงกันจะต้องมีการจ่ายเงินเดือนออกไปจ่ายอยู่ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับไม่ว่าเขาจะทำงานได้หรือทำงานไม่ได้ทำงานดีหรือทำงานไม่ดีเราก็จะต้องมีการจ่ายเงินเดือนเพราะงั้นนี่คือตัวที่เป็น fixed cost ข้อที่1เลยนะครับ fixed cost ข้อที่1ที่ยังไงก็โดนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก้อนที่2ก็คือในเรื่องของค่าเดินทาง นะครับค่าเดินทางถ้าเป็นฝ่ายขายที่มีการออกไปพบลูกค้านะครับก็จะมีเรื่องของค่าเดินทางตามมาด้วยเช่นกันนะครับซึ่งข้อนี้ถ้าไม่ให้ก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่ให้ฝ่ายขายก็จะแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำงานกันแบบกักๆนะผมเคยเจอหลายๆที่ครับก็คือมีหน้าที่ให้กับฝ่ายขายจริงในการที่เขาจะต้องออกไปหาลูกค้าแต่ประเด็นมันก็คือไม่ได้มีเรื่องของการเตรียมค่าเดินทางนี้ไว้ให้ทีนี้ฝ่ายขายก็เลยกลายเป็นว่าพอออกไปหาลูกค้าแล้วก็ต้องมานั่งคำนวณแล้วว่าแบบเอ๊ะออกไปจะเข้าเนื้อไหมหลายที่ผมเคยเจอคำพูดแบบนี้เลยนะว่าจะผู้บริหารว่าแบบ อ้าวแล้วถ้าจ่ายค่าเดินทางให้เขาอะแล้วเขาออกไปแล้วขายไม่ได้ล่ะจะทำยังไง นะครับผมจะบอกว่าถ้าใครที่เป็นผู้บริหารแล้วมี mindset แบบนี้นะครับแนะนำนะครับว่าให้เปลี่ยนเลยนะคือเปลี่ยนเลยครับเพราะว่า mindset แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับเราไม่ได้บริหารงานของการแผนกอื่นหรือการจ้างผลงานในแง่อื่นเนาะแต่เรากำลังพูดถึงฝ่ายขายที่เป็นเซลล์เพราะงั้นแปลว่าอะไรฝ่ายขายที่เป็นเซลล์เนี่ยผมพูดตรงไปตรงมานะครับ แค่เขาอยากออกไปหาลูกค้าเขาขยันกระเฮี้ยนกระหืออยากไปหาลูกค้าเนี่ยนะโอ้โหเอาตรงๆสำหรับผู้บริหารเนี่ยเราควรดีใจมากแล้วนะฮะที่แบบโอ้โหดีนะเขาไม่นั่งติดออฟฟิศลองกลับกันนะถ้าใครเจอฝ่ายขายว่าจ้างมาให้ไปวิ่งแล้วเราเจอหน้าเขาอยู่ออฟฟิศทุกวันเนี่ยบอกเลยอันนี้เครียดปวดขมับแน่นอนอันนี้คือเรียกว่าแบบไม่น่าจะมีผลที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนเพราะงั้นเนาะค่าเดินทางต้องเป็นส่วนที่ต้องเตรียมไว้ให้เขานะครับซึ่งค่าเดินทางสามารถเตรียมได้หลายแบบนะครับก็คือบางที่ที่เป็นฝ่ายขายที่มีการขับรถส่วนตัวก็อาจจะเตรียมเป็นเรื่องของค่าเดินทางเป็นค่าน้ำมันให้นะครับแล้วก็บางที่ฝ่ายขายเนี่ยให้ออกไปหาลูกค้าก็จริงแต่ว่าฝ่ายขายอาจจะไม่ได้มีรถนะครับอาจจะมีการเรียก Grab เรียกเป็นตามแอปพลิเคชันต่างๆหรือแม้แต่นั่งรถไฟฟ้าหรือค่าแท็กซี่นะครับตรงนี้ก็สามารถให้เป็นค่าเดินทางในรูปแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับยังไงก็ตามมาขอให้เขาเดินทางสะดวกเถอะนะครับเนาะอย่าให้เขาแนะนำเนาะอย่าให้เขาตรากตรำมากเลยนะครับเดี๋ยวกว่าจ่ายฝ่ายขายเราเนี่ยจะไปถึงลูกค้าเนี่ยบางทีนะยิ่งแบบอากาศร้อนๆนะแบบเหงื่อแตกแบบโอ้โหผมเผ้ายุ่งไปหมดละ ที่แต่งหน้ามาก็เริ่มซีดแล้วอย่างเงี้ยพอไปเจอหน้าลูกค้าแล้วเนี่ยมันก็ไม่งามเนาะพอไม่งามเนี่ยโอกาสในเรื่องของการขายเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ drop ไปด้วย energy หรือบรรภาพมันไม่ดีแล้วนะเพราะงั้นค่าเดินทางเนาะก็ยังไงเราก็ต้องมีเตรียมให้ฝ่ายขายด้วยแน่นอนนะครับส่วนอีกข้อที่3นะครับก็คือถ้ากรณีที่ หลายๆที่มีนะครับมีใช้รถของฝ่ายขายเองก็คือเอารถส่วนตัวมาทำงานนะครับก็จะมีเรื่องของค่าเสื่อมให้นะครับเนื่องจากว่าฝ่ายขายเนี่ยเขาเดินทางเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ค่าเดินทางอย่างเดียวการนำรถมาใช้นะครับก็จะทำให้รถของเขาหรือทรัพย์สินของเขาเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความแฟร์บริษัทเองเนี่ยก็ควรจะต้องเตรียมค่าเสื่อมไว้เขาด้วยเช่นกันบางคนก็มีคำถามอีกเหมือนกันครับก็คือเอ๊ะแต่ที่มันเสื่อมเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวหรือเปล่าบางทีเสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ยเขาก็ขับไปใช้ เวลาส่วนตัวเพราะงั้นเขาบางคนชอบขับรถเดินทางต่างจังหวัดไปเที่ยวมันก็ต้องใช้เยอะอยู่แล้วแล้วบริษัทต้องมา afford ต้องมาจ่ายค่าเสื่อมตรงนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกเลยว่าแบบ เราคำนวณได้แบบแฟร์ๆเนาะก็คือมันก็คงไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โหเรา cover ค่าเสื่อมทั้งหมดเลยทุกอย่างที่เราเข้าไปฝ่ายขายเราเนี่ยเอารถไปเข้าศูนย์ไปเช็คระยะแล้วเราไปเปลี่ยนอะไรเราจะมาจ่ายให้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีส่วนหนึ่งนะครับที่ค่อนเอาให้แฟร์ๆกันหน่อยก็คืออย่างน้อยมีให้ส่วนหนึ่งที่เป็นค่าเสื่อมเพื่อให้เขาเนี่ยก็เอาไปเก็บสะสมนะครับในการจะไปจ่ายเขาจะไปจ่ายอะไรก็เรื่องของเขาจะไปจ่ายเป็น ค่าซ่อมค่าเช็คระยะเข้าศูนย์ ค่าเบี้ยประกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพวกนี้มันสามารถที่จะให้เขาไว้ได้เลยก้อนหนึ่งนะครับสำหรับฝ่ายขายที่เขาใช้รถที่เป็นทรัพย์สินของตัวเองนะครับเนาะอันนี้ก็ต้องเตรียมเอาไว้ให้อันที่4ครับก็จะเป็นแน่นอนครับคือเรื่องของค่าโทรศัพท์นะครับอยากให้ตีเป็นต้นทุนในส่วนของฝ่ายขายด้วยนะครับแล้วผมก็แนะนำว่าถ้าบริษัทไหนที่เอาโทรศัพท์ให้กับเซลล์ใช้นะครับก็พยายามใส่ต้นทุนนี้ไปที่ฝ่ายขายด้วยหลายครั้งผมจะเจอว่าชอบเอาไปใส่ในต้นทุนที่เป็นต้นทุนฝั่งออฟฟิศนะครับแต่จริงๆโทรศัพท์อันนี้คือเอามาเพื่อให้เซลล์เอาไปใช้เนี่ยเพราะงั้นเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนเนี่ยมันไม่ถูกต้องในแง่ของการทำธุรกิจในภาพรวมนะครับแนะนำนะครับว่าถ้าโทรศัพท์เนี่ยถ้าเกิดมีไม่ว่าจะเป็นซื้อเครื่องให้ซื้อแพ็กเกจรวมถึง ซื้อแท็บเล็ตนะครับซื้อแท็บเล็ตมาให้ใช้ในการทำงานในการลง report หรือออกออเดอร์เนี่ยก็ให้ตีไปเลยว่านี่คือสิ่งที่เราจะเอาเข้ามาแล้วก็เป็นต้นทุนของฝ่ายขายเพราะถ้าเขาไม่มีเราไม่ต้องเตรียมเครื่องพวกนี้ไว้ให้นะครับเนาะเพราะงั้นพวกค่าโทรศัพท์พวกอุปกรณ์สื่อสารในการทำงานนะครับเป็นอีกหนึ่งข้อที่ต้องเตรียม บาง ข้อถัดมาข้อที่5นะครับกรณีที่มีการเดินทางระยะไกลหรือเดินทางต่างจังหวัดนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมแน่นอนครับก็คือเรื่องของค่าที่พัก นะครับค่าที่พักเพราะฝ่ายขายเนี่ยเวลาเขาไปเนี่ยเขาไปเจอลูกค้าในต่างจังหวัดเนี่ยถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาเนาะเราเนี่ยอยากให้เขาค้างมากนะครับอยากให้เขาค้างมาก เราไม่ควรให้ฝ่ายขายเนี่ยไปกลับอยู่ตลอดเวลาในทุกๆวันเพราะไม่งั้นมันไม่คุ้มเนาะลองคิดดูเนาะถ้าเดินทางไปประมาณสัก200กิโลขึ้นไปประมาณเนี้ยสมมติจากกรุงเทพไป นครราชสีมากรุงเทพลงไปละภาคใต้อย่างเงี้ยหรือว่าขึ้นไปถึงประมาณสักพิษณุโลกอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นเขาเดินทางเช้ากลับเช้ากลับเนี่ยคือบางคนเขาอยากทำแบบนั้นไงเพราะว่าเขาจะกลับไปอยู่กับครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าในมุมของบริษัทครับคือเราไม่ happy หรอกถ้าเกิดว่าเขาเดินทางไปกลับตลอดเวลาเพราะว่าสุดท้ายแล้วค่าน้ำมันเนี่ยมันจะทะลุมากๆเลยนะครับเนาะเพราะงั้นสิ่งที่ต้องเตรียมไว้ก็คือเตรียมเป็นค่าที่พักไปเลยดีกว่าตกลงกันไปเลยครับว่าเดินทางไปจังหวัดแบบนี้เกิน200กิโลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องออกทริป เดินทางไปอย่างน้อยกี่คืนนะครับก็ถ้าเลือกได้นะสัก2คืนก็กำลังสวยถ้ากรณีที่แบบเดินทางไกลหน่อยก็เตรียมค่าที่พักให้เขาไปเลยครับก็จะมีอยู่2แบบเนาะค่าที่พักก็คือฝ่ายขายที่ไม่ได้ประจำอยู่ในเขตพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับเขาก็จะมีค่าที่พักไปแบบ เบิกตามจริงก็คือเดินทางไปเมื่อไหร่ก็มาคุยแผนกันนะครับแล้วก็ให้เบิกไปตามจริงไปเลยกับอีกแบบนึงก็คือฝ่ายขายที่วิ่งในภูมิภาคเป็นเขตเป็น area เป็นพื้นที่กลุ่มนี้ก็เราก็สามารถที่จะให้ค่าที่พักโดยการที่แบบเป็นเหมือนเป็นค่าเหมารวมไปเลยในแต่ละเดือนไปเลยนะครับเนาะเป็นเกี่ยวกับเป็นเบี้ยเลี้ยงเป็น ที่เรียกว่าให้เขาเหมาไปในการวิ่งในพื้นที่ของเขาแล้วก็มานั่งคำนวณกันว่าค่าที่พักเนี่ย rate ไหนแล้วกันอยู่ในปัจจุบันอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เรียกว่า ไม่ว่าเขาจะขายได้หรือขายไม่ได้บริษัทก็ต้องเตรียมก้อนนี้ไว้อยู่ดีนะครับนี่ยังไม่รวมถึงอีกส่วนหนึ่งนะที่ผมอยากให้เอามาใส่ด้วยอย่างเช่นพวกค่าซอฟต์แวร์ เดี๋ยวนี้เราจะเริ่มมีพวกโปรแกรม CRM นะครับที่จะให้ฝ่ายขายใช้ในการบันทึกข้อมูลเพื่อให้มันแบบไป on cloud เนาะแล้วก็สามารถบันทึก กิจกรรมที่ไปทำกับลูกค้าได้อย่างเงี้ยแล้วสามารถตรวจสอบ report ได้อย่างเงี้ยพวกนี้บางทีก็ต้องลงทุนเพิ่มเพราะงั้นเนี่ยหารเฉลี่ยออกมาสำหรับบริษัทเราเนี่ยจ่ายไปเท่าไหร่คิดเป็นต้นทุนของเซลล์เท่าไหร่เนี่ยก็อยากให้ใส่ไปในต้นทุนส่วนนี้ด้วยนะครับเพราะงั้นพวกนี้ก็คือ fixed cost เนาะที่รับรองว่ายังไงเราก็ต้องเตรียมไว้นะครับลองคำนวณง่ายๆดูนะครับสมมุติเงินเดือน บวกค่าเดินทางนะครับบวกค่าโทรศัพท์บวกกับค่าเสื่อมแล้วก็กรณีมีค่าที่พัก สมมุติคิดแบบผมคิดแบบง่ายๆเนาะ รวมกันประมาณสักเดือนหนึ่ง 50,000 ละกันประมาณสัก 50,000 บาทแล้วปรากฏว่าการขายของธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นธุรกิจที่ใช้เวลานานนะครับมีการจะต้องเข้าไปแล้วก็ใช้แบบกว่าจะเข้าไป แนะนำตัวกว่าจะเข้าไปนำเสนอกว่าจะมีการทดลองสินค้ากว่าจะมีการตัดสินใจปรากฏว่าใช้เวลาไปแล้วประมาณสัก5เดือนแล้วกัน พอ5เดือนเนี่ยรับรองเลยลูกค้าการันตีถ้าลูกค้าชอบเนี่ยลูกค้าเซ็น PO ปั้งออกมาแล้วก็ออกออเดอร์เลยนะครับเกิดปึ้งเป็นผลงานยอดขายเลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าอะไรกว่าเราจะได้ออเดอร์มาแต่ละ1ออเดอร์เนี่ยเราใช้เวลาไปแล้ว5เดือนเราก็ต้องเอาไว้ 50,000 นะคูณเข้าไปเลยว่า5เดือนแรกเนี่ยที่เราจะยังไม่ได้ออเดอร์เลยเนี่ยก็คือเงินประมาณ 250,000 บาท นะครับ 250,000 บาทนี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมไว้ในการที่จะจ่ายให้กับฝ่ายขายโดยที่เราอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นแม้แต่ PO หรือไม่เห็นฝ่ายขายเปิด invoice เลยนะครับเนาะอันนี้ผมพูดถึงแค่ออเดอร์นะยังไม่รวมถึงเรื่องเงินจริงๆที่เข้ามานะครับเพราะว่าเวลาที่เราขายสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ยหลายๆ ครั้งเนี่ยอาจจะมีเครดิตเนาะเครดิต30วัน60วันแล้วแต่วงการลองคิดดูง่ายๆเลยคือกว่าจะได้เงินจากลูกค้าจริงเนี่ยอาจจะประมาณตีเข้าไป 7-8 เดือน 7-8 เดือนเดือนละ 50,000 อ่ะ8เดือนคูณ 50,000 ตกไปแล้ว 400,000 บาทกว่าบริษัทจะได้เงินเข้ามาจากการขายของเซลล์1คนนะครับเนาะเพราะงั้นอันนี้ก็คือเงินที่ผมอยากจะให้ลองไปคำนวณก่อนเลยครับว่า เรา เข้าใจไหมว่าเรากำลังจะต้องลงทุนกับอะไรนะครับลงทุนกับอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือที่มาที่ไปที่ถึงบอกว่านี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมไว้แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจ้างเซลล์เข้ามาเนี่ยเงินก้อนนี้มันรอที่จะให้เราจ่ายออกไปอยู่แล้วครับทีนี้เราเลยต้องมาเน้นในการบริหารจัดการให้มันดีนะให้เรามั่นใจได้ว่าการลงทุนออกไปเนี่ยประมาณแบบ 400,000 เนี่ยมันจะสามารถกลับมาเป็นเงินที่มากพอรวมถึงกำไรที่มากพอด้วยสำหรับการทำธุรกิจของเราต่อไปนะครับเนาะเพราะงั้นนี่คือส่วนของ Fixed Cost และแน่นอนนอกจาก 400,000 เมื่อกี้แล้วมันก็ยังมีส่วนที่2ที่เมื่อกี้ที่เกริ่นไว้แล้วก็คือเรื่องของ variable cost หรือต้นทุนที่มันจะผันแปร นะครับสำหรับฝ่ายขายสำหรับต้นทุนฝ่ายขายที่เป็นต้นทุนผันแปรชัดเจนเนาะก็คือจะเป็นเรื่องของผลตอบแทนนะครับของฝ่ายขาย ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันผมขอเรียกเป็น 2 แบบใหญ่ๆแล้วกันผมขอเรียกเป็น 2 แบบใหญ่ๆก็คือแบบแรกเขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นคอมมิชชั่นคืออะไรก็คือค่าผลตอบแทนจากการขายสินค้าได้นะครับก็คือเราตกลงกันเลยค่าคอมกี่เปอร์เซ็นต์ขายได้เอาไปกี่บาทนู่นนี่นั่นเราก็ให้ผลตอบแทนส่วนนั้นไป ส่วนอันที่ 2 ผมขอใช้คำว่า incentive เนาะ incentive ก็คือเป็น เงินเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมักจะถูกคำนวณจากก้อนผลงานบางสิ่งบางอย่างที่เรา set up นะครับเนาะเพราะงั้นเนี่ยมันจะมีเงินได้อยู่ 2 แบบนะเราจ่ายฝ่ายขายได้อยู่เป็นคอมมิชชั่นแล้วก็จ่ายแบบ incentive ได้ด้วยนะครับลองสังเกตง่ายๆเนาะคอมมิชชั่นคือจากการขาย incentive คือจากผลงานตัวอย่างเช่นเราจ้างฝ่ายขายเข้ามา1คนแล้วเราตกลงกันเลยว่าคุณต้องขายให้ได้เดือนละ1ล้านบาท พอฝ่ายขายขายได้1ล้านบาทสมมตินะผมให้ค่าคอมคุณ 1% ก็แปลว่าคอมมิชชั่นของฝ่ายขายเนี่ยคือ 1% 1ล้านคูณ 1% ก็คือ 10,000 บาท เนาะ 10,000 บาทนะครับเสร็จปุ๊บฝ่ายขายก็ไปทำหน้าที่ของเขาในการขาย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 พอขายไปเสร็จปุ๊บก็จะมีเรื่องของ incentive ที่เราสามารถนำมาให้เขาได้อีกนะครับในเรื่องของการที่เป็นผลตอบแทนของเขาเพิ่มเติมเช่นถ้าสามารถปิดยอดได้ทั้งไตรมาสเลยนะครับอย่างเช่นเดือนละ 10,000 บาทไตรมาสละ3ล้านถ้า 10,000 เดือนละ1ล้านบาทนะครับ1ล้านบาทเนาะขายเดือนละ1ล้านบาทถ้าเป้า3เดือนก็แปลว่า3ล้านเนาะ3ล้านแปลว่าถ้าฝ่ายขายขายเข้าเป้าทุกเดือนเขาจะทำเงินทั้งหมด3ล้านบาทเราก็สามารถที่จะเอา incentive ตัวนี้ไปให้เขาเพิ่มได้อีกนะอย่างเช่นเฮ้ยถ้าได้3ล้านเนี่ยเดี๋ยวให้พิเศษเลยสมมุติผมให้อีก 10,000 นะให้อีก 10,000 แต่ว่ามันต้องถึง3ล้านนะแปลว่าอะไรครับเดือนที่1ขายได้ล้านหนึ่งฝ่ายขายได้แล้ว 10,000 เดือนที่2ขายได้อีกล้านหนึ่งได้ไปอีก 10,000 เดือนที่3ขายได้อีกล้านหนึ่งได้ไปอีก 10,000 และยังได้ incentive อีก 10,000 เนี่ยโปะเข้าไปด้วยเท่ากับ3เดือนเขาทำงานมาเขาได้ผลตอบแทนทั้งหมด 40,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นจากการขายนะครับเนาะแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้เป็น incentive รายปีอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะครับก็ เป็นส่วนที่เราจำเป็นที่จะต้อง เตรียมเอาไว้นะครับเนาะในเรื่องของการที่เราเนี่ย จะต้องมีการลงทุนในเรื่องของฝ่ายขายนะครับเพราะฉะนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็เลยอยากให้เห็นคร่าวๆก่อนว่า เรา มีโอกาสจะต้องใช้คำว่าลงทุนนะครับจากการจ้างเซลล์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ้างเซลล์มันไม่ใช่การจ้างพนักงานอย่างเดียวนะมันไม่ใช่แค่ เขาเรียกค่าใช้จ่ายนะครับแต่ผมขอใช้คำว่ามันคือการลงทุนเลยแปลว่าอะไรการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารให้ดีให้มันไม่เข้าเนื้อหรือมันไม่เจ๊งอ่ะคือบริหารเซลล์ยังไงให้ธุรกิจไม่เจ๊งนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้เห็นภาพก่อนสำหรับตอนนี้เนาะก็คือเอาเป็นว่าฝากเตรียมตัวไว้เลยครับสำหรับบริษัทไหนที่กำลังจะจ้างเซลล์เข้ามาเนาะจะมีส่วนที่เป็น fixed cost รับรองว่าจ่ายแน่นอนไม่ว่าจะขายได้หรือขายไม่ได้แล้วก็ส่วนที่เป็น variable cost หรือต้นทุนผันแปรตามผลงานถ้าเขาขายได้เราก็ต้องจ่ายก้อนนั้นเพิ่มเข้าไปอีกแล้วลองคำนวณกันดูนะครับว่า ถ้าเราจ่ายแบบนี้ธุรกิจเราเนี่ยถือว่ามีกำไรมากพอไหมเราถือว่าปลอดภัยไหมเรามี cash flow มากพอไหมนะครับเนาะแล้วก็ไปหาทางที่ทำไงก็ได้ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะกลายเป็นกำไรให้กับเรานะครับจ้างฝ่ายขายเข้ามาอย่าให้กลายเป็นอย่าให้มันขาดทุนแล้วก็กลายเป็นต้นทุนจนเรารู้สึกปวดหัวเนาะนะครับเราจะได้ทำงานแล้วก็ทำธุรกิจอย่างมีความสุขได้นะครับก็สำหรับตอนนี้เนาะก็อยากจะมาแชร์ริ่งสำหรับในส่วนนี้ในเรื่องของสิ่งที่ต้องลงทุนถ้ากรณีที่เราจ้างเซลล์เข้ามา1คนนะครับเนาะแล้วก็ถ้ายังไงเดี๋ยวจะค่อยๆมา แตกย่อยในประเด็นอื่นๆต่อไปเนาะในคลิปอื่นๆนะครับในตอนอื่นละกันเนาะนะครับสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ